ฮุกเปิดคลิปภาษาไทย มีคนหนึ่งทำงานล่วงเวลาทุกวัน จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงบางอย่างในมุมมืดของโรงงาน เสียงที่ไม่ควรมีมนุษย์คนไหนได้ยิน และเมื่อเขาก้าวเข้าไปใกล้ รอยฝ่ามือสีคล้ำที่ยังอุ่นอยู่บนพื้น ก็ทำให้เขารู้ว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวในที่ทำงานแห่งนั้น สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดกำลังเคลื่อนเข้าหาเขาช้าๆ และไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะสิ่งที่เขาเห็นต่อจากนี้ จะทำให้คุณไม่กล้าอยู่ลำพังในที่ทำงานอีกต่อไป หัวใจที่ลุกไหม้ใต้แสงอาทิตย์แห่งงานหนัก แสงแดดยามบ่ายกระแทกลงบนไหล่ของการ ความร้อนแผดเผาจนเหงื่อไหลเหมือนสายฝนกลับด้าน ลมอุ่นพัดผ่านหน้าแต่กลับยิ่งตอกย้ำความเหน็ดเหนื่อย เสียงจักรกลในโรงงานดังสะท้านเป็นจังหวะหนักแน่น การยกกล่องเหล็กขึ้นอีกครั้ง กลิ่นสนิมคละเคล้าเหงื่อทำให้ลมหายใจแสบปลายจมูก เขากัดฟัน ปอลายมือสั่นเล็กน้อย แรงกดดันจากเวลาเหมือนงูกำลังรัดรอบลำตัว เมื่อเขาก้าวไปยังมุมอับแสงของพื้นที่เก็บของ อากาศกลับเย็นลงอย่างประหลาด เงาสีดำเคลื่อนไหวตรงกำแพงแผ่นสังกะสี เหมือนนมาหายใจของใครอีกคนที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น การชะงัก หัวใจเขาเต้นแรงจนได้ยินชัดกว่ากังหันลมภายนอก ความเงียบแทรกขึ้นราวกับเสียงทั้งหมดถูกดูดหายไป เขาก้าวถอยหนึ่งก้าว ฝ่าเท้าเหยียบโดนอะไรบางอย่างเย็นเฉียบ ความเย็นแล่นผ่านกระดูกเท้าเหมือนน้ำแข็ง เขาก้มลงมอง ดวงตาปรับรับกับความมืดทีละวินาที และภาพที่ค่อยๆชัดขึ้นทำให้กล้ามเนื้อทั้งร่างแข็งค้าง ตรงปลายเท้า มีรอยฝ่ามือสีคล้ำ กดลึกบนพื้นซีเมนต์ ราวกับเพิ่งถูกวางทิ้งไว้เมื่อไม่กี่อึดใจที่ผ่านมา ลอมาหายใจของการสะดุด ผิวหนังตรงต้นคอขนลุกขึ้นพร้อมกัน เขารู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ด้านหลัง ใกล้พอให้ได้ยินเสียงหัวใจของคนคนนั้นเต้นสวนจังหวะกับของเขาการไม่กล้าหันกลับไปทันที ลมหายใจติดขัดอยู่กลางอก อากาศในมุมเก็บของเริ่มหยุดนิ่งจนเหมือนอัดแน่นอยู่รอบร่าง เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกลองศึกที่ถูกตีไม่หยุด เหงื่อไหลผ่านสันจมูก หยดลงบนพื้น กระทบใกล้รอยฝ่ามือประหลาดนั้น เสียงหยดดังเบากว่าปกติ คล้ายตกลงไปบนผิวของบางสิ่งที่ยังอุ่นอยู่ การกลืนน้ำลาย ความหนาวแผ่ขึ้นจากส้นเท้าจนถึงท้ายทอย เขาหลับตาเพียงเสี้ยววินาที รวบรวมความกล้า แล้วค่อยๆหมุนตัวกลับไปอย่างระมัดระวัง สายตาของเขาปะทะกับความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเงาของชั้นเก็บของสูงทึบ และแสงอ่อนจากหลอดไฟกระพริบเหนือศีรษะ แต่หัวใจของเขายังไม่สงบ เพราะกลิ่นบางอย่างลอยตามลม กลิ่นหวานฉุนและคาวนิดๆ เหมือนเนื้อถูกรอบจนไหม้ และยังอุ่นอยู่ การยกมือขึ้นปาดเหงื่อ เขามองรอบตัวอีกครั้ง มุมว่างทุกด้านกลับดูคับแคบและบีบเข้าหา เหมือนกำแพงกำลังเคลื่อนเข้ามาช้าๆ เขาตัดสินใจเดินกลับไปยังทางเดินหลัก แต่เมื่อก้าวออกจากมุมอับ เสียงหนึ่งดังขึ้นด้านหลัง เสียงลากของบางสิ่งที่หนักมากบนพื้นซีเมนต์ ช้า เสียดสี ยาวนาน การหยุดเดินทันที ต้นขาเกร็งจนเจ็บ เขารู้สึกแรงสั่นไหวเบาๆผ่านฝ่าเท้า เหมือนพื้นใต้เขาเต้นตามเสียงนั้น เขาหันกลับไปอีกครั้ง ลำคอแห้งผาก สายตามองทะลุความมืดเข้าไป และครั้งนี้ เขาเห็นเคลื่อนไหวบางอย่างจริงๆ ด้านหลังกล่องเหล็กใบใหญ่ มีเงาหนึ่งขยับ เงาที่ผิดสัดส่วนร่างคน ยาวเกินไปในบางจุด สั้นผิดธรรมชาติในบางมุม เหมือนสิ่งนั้นกำลังพยายามยืดแขนออกมา หรือพยายามดันตัวเองให้ยืนขึ้น การถอยหลังทันที ส้นเท้ากระแทกพื้น เสียงดังกึกทำให้เขาสะดุ้ง แต่เงานั้นกลับไม่ขยับตาม ยังคงค้างครึ่งล้มครึ่งยืน เหมือนถูกแช่แข็งอยู่กลางความมืด เขายกมือขึ้นปิดปาก ไม่ให้เสียงหอบเล็ดลอด ความหวาดหวั่นวิ่งผ่านเส้นประสาท มือทั้งสองข้างเริ่มชา จากนั้น แสงไฟเหนือศีรษะก็กระพริบอีกครั้ง แสงจ้าเพียงเสี้ยววินาทีสาดลงตรงมุมเก็บของ และเผยให้เห็นบางอย่างที่ไม่ใช่เงาอีกต่อไป ร่างหนึ่งนั่งก้มหน้ากับพื้น แขนขาดด้านหนึ่ง อีกด้านมีเพียงเนื้อแข็งแห้งที่ยาวผิดรูป หัวไหล่ยุบลงเหมือนโดนกด และที่พื้น รอยฝ่ามือสีคล้ำที่การเหยียบเมื่อครู่ ต่อเนื่องเป็นแนวยาว เหมือนถูกลากออกมาจากใต้ชั้นเก็บของ การรู้สึกเลือดไหลออกจากใบหน้า ทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุน ปอดพยายามสูดอากาศแต่กลับรับเข้ามาไม่พอ อากาศที่เคยร้อนระอุ ตอนนี้เย็นจนเหมือนน้ำแข็งแตกในลำคอ ร่างประหลาดนั้นค่อยๆ เงยหน้าขึ้น ช้าเหมือนการคลานของเปลวไฟที่เกือบมอด เสียงกระดูกเสียดสีกันดังกรอบแกรบ ดังก้องในพื้นที่เงียบสงัด ดวงตาที่ปรากฏใต้เงาหน้าก้ม ไม่เหมือนดวงตาของมนุษย์ เป็นดวงตาที่มืดสนิท ลึกเหมือนบ่อน้ำกลางคืน แต่ยังสะท้อนแสงไฟกระพริบในโรงงาน เหมือนกำลังมองตรงมาที่การ เขาถอยอีกก้าว หัวเข่ากระแทกกับขอบลังไม้ ความเจ็บแปลบแล่นขึ้นต้นขา แต่มันไม่ทำให้เขาหยุดมองสิ่งตรงหน้า กลิ่นคาวหวานฉุนแรงขึ้น เหมือนถูกพ่นเข้ามาในหน้า การแทบอาเจียน และมือของร่างนั้น เริ่มตวัดขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังจะคลานมาหาเขา เสียงบางอย่างดังขึ้น เสียงสูดลมหายใจยาว เหมือนการดึงอากาศออกจากห้องทั้งห้อง การรู้สึกว่าร่างเขาถูกดึงไปด้านหน้าโดยแรงที่มองไม่เห็น เขาจำต้องก้าวถอยหลังต่อเนื่อง แต่ขาของเขาสั่นเกินกว่าจะควบคุม สายตายังจับจ้องไปที่ร่างประหลาด ซึ่งตอนนี้ยืดหลังขึ้นอีกนิด กระดูกสันหลังโผล่นูนใต้ผิวซีดคล้ำ เป็นแนวคดเคี้ยวเหมือนท่อนเหล็กที่บิดงอจากความร้อน ลอมาหายใจของการขาดห่วง ทุกเสียงในโรงงานหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจที่ดังรัวในอก เขาพยายามหันหลังเพื่อวิ่งหนี แต่ทันทีที่หมุนตัว เสียงกระแทกหนักดังขึ้นด้านหลัง เหมือนมีบางสิ่งพุ่งชนพื้น แรงจนฝุ่นลอยฟุ้งเป็นเมฆขุ่น การหยุด หัวหมุนกลับไปอีกครั้งทันที ร่างนั้นไม่อยู่ที่ตำแหน่งเดิมแล้ว มีเพียงรอยลากยาวบนฝุ่น ขนานไปกับทางเดินที่เขากำลังจะวิ่ง ความหนาวไหลพุ่งขึ้นสันหลัง กล้ามเนื้อหลังตึงจนปวด เขาก้าวถอยอย่างช้า มองเงาทุกมุมที่อาจจะซ่อนบางสิ่งอยู่ ไฟเหนือศีรษะดับลงชั่ววินาที และเมื่อสว่างขึ้นอีกครั้ง การเห็นปลายแขนแห้งเหี่ยวโผล่ออกมาจากด้านหลังตู้เหล็ก ปลายนิ้วขยับช้าๆเหมือนเรียกให้เขาเข้าไปใกล้ เขาไม่ขยับ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากกอก แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืด เสียงทุ้มแห้ง เหมือนลมผ่านร่องไม้เก่า เรียกชื่อของเขา การ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เขารู้สึกได้ว่ามันรู้ว่าเขาเป็นใคร รู้ว่าเขายืนอยู่ตรงไหน และรู้ว่าเขากำลังกลัวถึงที่สุด การก้าวถอยไปอีกก้าว และบางสิ่งในความมืด เริ่มขยับเข้าใกล้เขามากขึ้น ทีละน้อย ทีละน้อย ราวกับความมืดทั้งหมดกำลังมีชีวิต และกำลังลุกขึ้นยืนตรงหน้าเขาการสูดลมหายใจสุดแรง ลมหายใจสั่นเหมือนสายลมอ่อนที่พยายามฝ่าพายุ เขามองไปในความมืดที่กำลังขยับเข้ามา และเหมือนชั่วขณะหนึ่ง ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง เสียงหัวใจเต้นถี่กลายเป็นจังหวะเดียว ความกลัวกัดกินสติจนแทบไม่เหลือ แต่ในเสี้ยววินาทีที่เงาดำพุ่งเข้ามาใกล้ การกลับสัมผัสได้ถึงความร้อน ร้อนมากจนเหมือนเปลวไฟลุกขึ้นจากกลางอกของเขาเอง ความรู้สึกนั้นพุ่งแผ่ไปทั่วร่าง แผ่ขึ้นสันหลัง แผ่ลงปลายมือ เหมือนหัวใจทั้งดวงกำลังถูกจุดให้ลุกไหม้ แต่ไม่ใช่ความเจ็บ มันเป็นแรงฮึดสุดท้าย แรงจากทุกความเหน็ดเหนื่อย แรงจากทุกวันที่เขายืนหยัดท่ามกลางงานหนัก แรงที่ทำให้เขารู้ว่า เขายังไม่ยอมถูกกลืนไปง่ายๆ การกำมือแน่น ขยับก้าวแรกด้วยแรงที่ไม่คิดว่าตนเองมี เขาวิ่งพุ่งออกไปตามทางเดินยาวของโรงงาน เสียงลมหายใจดังสะท้อน เสียงก้าวเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะเร่งร้อน เหมือนเสียงหัวใจที่ไม่ยอมดับ ความมืดด้านหลังเคลื่อนตามมา เหมือนคลื่นหมอกดำที่พร้อมจะกลืนทุกย่างก้าวของเขา แต่การไม่หันกลับไป เขายังคงวิ่ง วิ่งด้วยแรงของหัวใจที่ลุกไหม้ แรงที่มีเพียงครั้งเดียวในชีวิต เมื่อเขาพุ่งผ่านประตูเหล็กของโรงงาน แสงอาทิตย์ยามเย็นก็สาดลงบนใบหน้า ความร้อนจากแสงนั้น กลับรู้สึกอุ่นและปลอดภัยอย่างประหลาด เขาหยุด หอบหายใจหนัก และเมื่อหันกลับไป ด้านในโรงงานกลับเงียบสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีสิ่งใดตามมา เพียงประตูเหล็กที่ค่อยๆปิดลงเองอย่างเชื่องช้า ปล่อยให้ความมืดภายในถูกขังไว้ข้างหลัง การยืนนิ่งอยู่ภายใต้แสงอาทิตย์ เหงื่อไหลบนใบหน้า แต่ครั้งนี้หัวใจของเขาไม่เต้นเพราะความหวาดกลัว มันเต้นเพราะเขารอด เต้นเพราะเขายังยืนอยู่ เต้นเพราะไฟแห่งความตั้งใจยังไม่ดับ เขาหายใจเข้าลึก มองไปยังท้องฟ้าสีส้ม และก้าวเดินออกไปจากโรงงาน ด้วยหัวใจที่แม้จะผ่านความมืดมิด แต่ยังคงลุกไหม้ภายใต้แสงอาทิตย์ของงานหนัก อย่างไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดอีกต่อไป